ชมได้ทุกวัย คนพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะทำเมนูหลากหลายรูปทรงครับที่จะถูกเสิร์ฟมาในลักษณะที่ตีลังกาคว่ำมาหรือที่เรียกว่า upside down นั่นเองครับซึ่งเมนูในวันนี้นะครับเอาใจคนชอบของหวานเป็นพิเศษครับเราจะทำของหวานในหลากหลายรสชาติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคัสตาร์ดผลไม้ช็อกโกแลตครับแล้วก็ค่อยตบท้ายด้วยของคาวแบบหนักๆสไตล์ European เลยครับเมนูในวันนี้ทุกเมนูน่าสนใจครับจะน่าสนใจแค่ไหนครัวพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราลงมือทำกันเลยครับ เมนูแรกนะครับจะเป็นของหวานที่ผู้ใหญ่ก็ชอบเด็กก็ชอบครับเราจะทำเค้กลาวาครับแต่เค้กลาวาตัวนี้มีความพิเศษตรงตัวไส้ครับผมจะทำไส้ให้เป็นรสลาเต้ชาเขียวนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีผงชาเขียวนะฮะหรือผงมัทฉะนะครับอันนี้เป็นครีมประมาณ2ช้อนโต๊ะเดี๋ยวเราจะผสมทั้ง2อย่างให้เข้ากันดีก่อนในการผสมให้ง่ายนะครับครีมจะต้องร้อนนิดหนึ่งผงชาเขียวครับผมลงไปเลยครับแล้วก็คนให้เข้ากันดีก่อนในการปรุงความหวานนะครับผมจะใช้เป็น white chocolate compound ครับจะต้องบอกว่า white chocolate compound เนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่าทำงานง่ายครับและตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยมีรสชาติที่หวานกำลังพอดีผมสับ white chocolate compound นะครับเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะเราไม่ได้ละลายเยอะไมโครเวฟได้เลยครับ ก็ประมาณสัก1นาทีครับ พอมาแล้วเราต้องคนนะครับเรียบร้อยนะฮะผมจะใส่ครีมที่มีรสมัทฉะนะครับเราก็จะได้ white chocolate คนให้เข้ากันดีครับสีของชาเขียวจะเข้มขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าในส่วนประกอบของ white chocolate compound ก็จะมีไขมันอยู่นะฮะเทใส่ถาดนะครับถาดใหญ่ๆครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปพักให้เขาเซตตัวนิดนึง ประมาณ5นาทีก็เซตตัวแล้วนะครับเอาไปแช่เย็นครับสำหรับตัวช็อกโกแลตลาวาของเรานะครับเดี๋ยวเราจะต้อง นำช็อกโกแลตไปละลายก่อนนะครับอันนี้เป็น dark chocolate นะครับ สำหรับช็อกโกแลตลาวาสูตรนี้นะครับตัวเนื้อเค้กเนี่ยผมจะใช้ shortening น้ำมันรำข้าวเป็นส่วนประกอบนะครับเพราะต้องบอกว่าข้อดีของเขาที่ดีมากกว่าเนยเนี่ยข้อ1ก็คือไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็กรดไขมันอิ่มตัวก็น้อยกว่าเนยสดนะครับนอกจากนั้นนะครับต้องบอกว่า shortening น้ำมันรำข้าวเนี่ยครับเขาไม่มีกลิ่นครับดังนั้นเวลาที่เรา นำมาทำเจ้าตัวเค้กนะครับจะทำให้เราได้กลิ่นหอมของช็อกโกแลตอย่างเข้มข้นทีเดียวครับใช้ทั้งหมด100 กรัมครับผมใส่ลงไปด้วยกันได้เลยครับ เอามาวางบนหม้อเลยครับนะครับค่อยๆให้เขาละลายไปช้าๆนะครับด้วยความร้อนเอาละ แป๊บเดียวเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะพักให้ตัวช็อกโกแลตเย็นลงเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมพักไว้ตรงนี้เลยครับ ส่วนประกอบต่อไปนะครับ ไข่ครับผมเราจะใช้ 4 ฟองครับ ซึ่งใน 4 ฟองนี้นะครับ เราจะใช้เป็นไข่ทั้งฟอง 2 ฟองครับ ตอกลงไปได้เลย ส่วนอีก 2 ฟองนะครับ เราจะใช้เฉพาะแค่ไข่แดงครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ แล้วก็ตีเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาไข่ของเราเนี่ยกับช็อกโกแลตมารวมกันครับ คนให้เข้ากันครับผม แป้งนะครับ สูตรนี้เราใช้ไม่เยอะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ผมจะล่อนใส่ลงไปโดยตรงเลย การล่อนจะทำให้เวลาที่เรานะครับ เรียบ ได้เป็น เราจะเอาตัวเจ้า ช็อกโกแลตเค้กตัวนี้นะครับใส่ลงไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ตามด้วยตัวไส้นะครับ ในการใส่เราจะใช้ช้อนตักจะใช้อะไรก็ได้นะครับ ที่สะดวกกับเราใส่ลงไปจำนวนหนึ่งก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวไส้ชาเขียวของเราลงไปนะครับ นี่ฮะยังไม่แข็งมากเกินไปนะครับ ตามด้วยเค้กอีกเล็กน้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จละ 1 ชิ้นนะฮะในการอบนะครับเราใช้ไฟ 200 องศาเซลเซียสครับสำหรับพิมพ์ขนาดนี้ใช้แค่ 8 นาทีเท่านั้นครับ เราดูผิวตรงกลางนะครับว่าเขาสุกดีแล้วนะฮะแต่ยังยุ่งๆอยู่พอเลยนะครับ เพราะถ้าเผื่ออบนานไปเดี๋ยวลาวาของเราจะไม่ไหลนะครับ เสร็จเรียบร้อยฮะ ว้าว เดี๋ยวเราก็จะคว่ำเสิร์ฟลงบนจานนะครับ ด้วยความที่เป็นรสชาเขียวนะครับ ผมโรยด้วยผงชาเขียวเล็กน้อยครับตีวิปครีมนะครับ เสิร์ฟลงไปด้วยกันข้างๆ ไอศครีมวานิลาครับ แต่งด้วยเชอร์รี่ครับผม สักผล 2 ผลนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือเค้กลาวาไส้ ลาเต้ชาเขียวครับ
ฟาร์มเฮาส์เค้กโรลจะรสไหนๆก็นุ่ม เต็ม feel
ทำอะไรอ่ะ
เช็ดกันเหรอ
ฮะ
ก็ช็อกโกแลตไง
อร่อยได้อารมณ์ เต็มเต็มฟาร์มเฮาส์เค้กโรล
ครัวฉันใช้แต่หัวม้าลาย
กระทะ non-stick หัวม้าลายรุ่น Select Plus ซื้อวันนี้มีสิทธิ์แลกซื้อกล่องถนอมอาหารลิดล็อกเพียง 1 บาท
ลื่นไม่ติดกระทะ
ถึง 31 พฤษภาคมนี้
สนับสนุนรายการโดย น้ำมันรำข้าวขิงโอริจินอล 5,000 ppm ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิก
เวลาที่คิดถึงเมนู Upside Down นะครับ ถ้าคุณผู้ชมไปถามฝรั่งเขาคิดออกแค่เมนูเดียวเท่านั้นจริงๆ นั่นก็คือUpside Down Pineapple Cake นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะทำเมนูนี้เหมือนกันครับ แต่เราจะเพิ่มลูกเล่นเข้าไปนะครับ โดยการเพิ่มความหอมของเครื่องเทศครับ และเมนูนี้ก็มีชื่อว่าเค้ก Upside Down สับปะรดหอมเครื่องเทศครับ เดี๋ยวเรามาจัดการกับเจ้าตัวสับปะรดของเราก่อนนะครับ ในการทำเค้ก Upside Down สูตรนี้นะครับ ผมจะใช้พิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้ใส่เนยลงไปครับ ซึ่งเนยนี่เป็นเนยละลายนะครับ น้ำตาลทรายแดงครับ เอาให้เคลือบทั่วๆพิมพ์นะครับ สำหรับสับปะรดหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ บางสักประมาณครึ่งเซนครับ ส่วนตัวเค้กนะฮะมาเริ่มกันที่ส่วนประกอบของแห้งเรามีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับเบกกิ้งโซดาครับผม1ช้อนชา ผงฟูครับผมเกลือเศษ1ส่วน4ช้อนชาใส่ลงไป นะฮะแล้วเมื่อกี้อย่างที่บอกไว้แล้วครับว่าเรามีเครื่องเทศเพราะเมนูเราบอกว่าหอมเครื่องเทศ เครื่องเทศที่ผมจะใส่นะครับประหนึ่งเป็นเครื่องเทศหลายๆตัวแต่จริงๆแล้วเป็นตัวเดียวเท่านั้นเขาเป็นเครื่องเทศที่มีชื่อว่า Allspice นะครับ Allspice เนี่ยหลายๆคนชอบเข้าใจผิดครับเข้าใจผิดว่าเป็นเครื่องเทศรวมหลายๆตัวอารมณ์เดียวกับ Five Spice หรือผงพะโล้ไงนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ Allspice เนี่ยเขาก็เป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่มีชื่อนี้เลยนะครับแต่บังเอิญว่ากลิ่นของเจ้าลูก Allspice เนี่ยครับดันเป็นกลิ่นที่เหมือนเครื่องเทศหลายๆตัวมาผสมกันเขาเลยมีชื่อว่า Allspice ครับเราใส่เครื่องเทศตัวนี้ลงไปคนนิดนึงนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาเข้าไปล่อนให้เข้ากันนะครับมาดูที่ส่วนประกอบของเหลวกันบ้างในสูตรนี้นะครับเราใช้โยเกิร์ตแต่เราจะไม่ใช่ใช้โยเกิร์ตล้วนๆครับโยเกิร์ต150 กรัมนะครับเราใส่นมลงไปผสมครับ100 มิลลิลิตรคนให้เข้ากันนะครับแล้วก็เพิ่มความหอมวานิลาครับเราก็จะได้แบบ นมโยเกิร์ตที่มีความหอมของวานิลาพักไว้ครับของแห้งของเหลวและอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเค้กสูตรนี้เป็น butter cake ครับ butter cake ก็แน่นอนว่าเราต้องใช้เนยนะครับซึ่งเนยที่เราใช้เนี่ยควรจะเป็นเนยอุณหภูมิห้องนะครับเราก็จะตีให้เขาคลายตัวเล็กน้อยก่อนที่จะใส่น้ำตาลลงไปครับ ใส่น้ำตาลลงไปครับน้ำตาลค่อนข้างเยอะนิดนึง แล้วก็ตีครับประมาณนี้ครับขาวไหมฮะสูตรนี้ใช้ไข่2ฟองครับแต่เราจะใส่ลงไปทีละฟอง ตีให้เข้ากันก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ฟองต่อไปในการใส่ของเหลวและของแห้งนะครับเราจะใส่สลับกันครับโดยเราจะต้องเริ่มด้วยของแห้งและจบด้วยของแห้งครับเพราะฉะนั้นใส่แป้งลงไปประมาณเศษ1/3ก่อนครับแล้วก็ตีเบาๆครับให้ใช้เบอร์ต่ำสุดเลยนะครับนิดเดียวครับพอเข้ากันดีหยุดเลยทันทีครับแล้วก็ใส่ของเหลวลงไปครึ่งหนึ่งครับพอเข้ากันดีปุ๊บหยุดเลยทันทีแป้งส่วนที่2นะครับแล้วก็ตีเบาๆครับ ตามด้วยของเหลวที่เหลือทั้งหมดครับพอเข้ากันดีแล้วหยุดทันทีครับแล้วก็จบด้วยแป้งส่วนสุดท้าย เราต้องระวังนะครับในการทำเค้กเนี่ยต้องไม่ผสมมากเกินไปนะครับพอแล้วครับเอาละส่วนประกอบของตัวเค้กลงไปได้เลยครับเกลี่ยให้ทั่วพิมพ์นะครับตอนนี้เค้กของผมพร้อมที่จะอบแล้วครับเราใช้ไฟ180องศาครับอบเป็นเวลา45นาทีเท่านั้นเองครับ ใส่เข้าไปเลย เค้กของเราได้ที่แล้วครับเค้ก upside down เวลาที่เราคว่ำออกมาแล้วนะครับตอนที่ยังร้อนอยู่ไม่อร่อยนะครับเราต้องคอยให้เย็นก่อน ส่วนตัวผมชอบเอาไปแช่ตู้เย็นให้ฉ่ำๆเลยด้วยซ้ำ โอเค สับปะรดก็จะหงายขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ พักให้เย็นลงเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็มาตัดเป็นชิ้นสวยๆพร้อมเสิร์ฟรับประทาน เรียบร้อยแล้วมาแล้วครับ ก็ตัดให้เป็นชิ้นสวยงามเสิร์ฟง่ายๆนะครับและนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของของหวานที่มาในลักษณะ Upside Down นะครับกับเมนูเค้ก Upside Down สับปะรดหอมเครื่องเทศครับ
คุณว่าอาหารรักเราแค่ไหน มะเขือเทศให้สิ่งดีๆต่อร่างกาย หน่อไม้ฝรั่งก็ให้ประโยชน์ ปลาทะเลก็เหมือนกัน ให้อาหารรักคุณมากขึ้น ปรุงด้วยน้ำมันรำข้าวคิง ชนิดโอริซานอล 5,000 ppm ช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับทุกจานโปรด คิง คุณประโยชน์เพื่อคุณ
ครัวฉันใช้แต่หัวม้าลาย
กระทะ non-stick หัวม้าลายรุ่น Select Plus ซื้อวันนี้มีสิทธิ์แลกซื้อกล่องถนอมอาหารลิดล็อกเพียง 1 บาท
ลื่นไม่ติดกระทะ
ถึง 31 พฤษภาคมนี้
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์หนังสือแคนดี้แมนผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสแตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย ซอสพริกทาบาสโกต้นตำรับจากอเมริกา
อีกหนึ่งเมนูนะครับเราจะทำ เมนูที่มีลักษณะคล้ายกับ bread pudding นะครับแต่จะทำอยู่ในพิมพ์ที่เรียกว่า loaf pan นะครับเมนูนี้มีชื่อว่าพุดดิ้งขนมปังแยมผิวส้มครับ เริ่มต้นจากตัวขนมปังก่อนละกัน ปกติเวลาที่คนทำ bread pudding เขาจะใช้ขนมปังเก่านะครับ เมนูนี้ไม่จำเป็นครับ ใช้ขนมปังที่สดใหม่เลยครับ ขนมปังที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ จะเป็นขนมปังลักษณะที่เป็นขนมปังตัดขอบครับ เวลาที่เราเลือกรับประทานขนมปังนะครับ ไม่ว่าจะทานเป็นอาหารคาวอาหารหวานนะครับ เราจะต้องเลือกขนมปังที่ไม่มีการฟอกสีนะครับ นั่นก็คือว่าไม่ได้ใช้แป้งสาลีฟอกสีนั่นเอง จะได้ทำให้เราได้ประโยชน์ทางสุขภาพอย่างแท้จริงครับ เอาละเดี๋ยวเราจะทาเนยนะครับ ลงไปทั้งสองด้านครับ แล้วก็นำไปอบให้กรอบๆนิดหนึ่งนะครับเราอบ 220 องศาครับ เรานำขนมปังไปปิ้ง เรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันนะครับ ในเตาอบครับ เป็นเวลา 8 นาที พอผ่านไปครึ่งหนึ่ง 4 นาที เราก็กลับด้านเล็กน้อยนะครับ ซึ่งในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมเจ้าตัวพุดดิ้งของเรานะครับ เราใช้นมครับผม ใส่ลงไปในหม้อเลย แล้วก็ครีมครับ เกลือเล็กน้อยครับ ตั้งไฟครับ ไม่ต้องใช้ไฟร้อนมากนะครับ สูตรนี้เราใช้ไข่ 4 ฟองครับผม น้ำตาลทราย กลิ่นวานิลาครับผม เล็กน้อยนะฮะ แล้วเราก็จะเพิ่มความหอมนะครับ เบรดพุดดิ้งเขาจะชอบใส่อบเชยครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตีให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วตอนนี้นะครับ ครีมกับนมที่เราตั้งไฟไว้ก็ร้อนดีแล้วนะครับ ใส่ลงไปครับ กลิ่นหอมมากทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราพักเอาไว้ก่อนครับ ขนมปังด้านหลังตอนนี้นะครับ ผ่านไป 4 นาทีแล้วครับ กลับด้านเขานิดนึง แล้วก็ปิ้งต่อนะครับ อีก 4 นาทีเท่านั้นครับ แล้วละเดี๋ยวเราพักขนมปังให้เย็นลงเล็กน้อยนะฮะ ทาเนยครับผม แล้วก็รองด้วยกระดาษไขแบบที่ผมทำนะครับ แยมที่เราจะใช้นะครับ เป็นแยมผิวส้ม ใส่ลงไปที่ก้นพิมพ์นะครับ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะใส่เรียงลงไปครับ ผมโรยลูกเกดลงไปเล็กน้อยครับ กระจายทั่วๆ ใส่ไปเยอะๆนะครับ เขาจะช่วยเพิ่มความหวานครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่เจ้าตัวคัสตาร์ดที่เราทำไว้เนี่ยนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ เราจะคอยให้ขนมปังดูดคัสตาร์ดเล็กน้อยครับ ประมาณสัก 5 นาทีครับ เอาละสูตรนี้ก็พอดี